ตัดเลยโส
เขาบอกเยอะไปกลัวน้ำท่วม
ไม่ท่วมหรอก
เอาแค่กระทิงเด่นกระทิงสาว ไป ค่ะ
เดรสสาวอวบป้าย Superman ค่ะลูกค้าค่ะ ราคาใหม่เนาะ 3,500 ตัวรีวิว 3,300
มาแล้ว ชั้นผ้าสวยมาก สี ลายและสี อวบแบบกำลังดีนะแม่นะ อก38บวกจ้ะ
ซื้อ2ลด300นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ไปไว้หน่อยแล้วนะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ออกงานได้เลยจ้ะ ลูกไม้ทั้งตัวค่ะ สวยมาก อก38ขึ้นไปนะพี่นะ ตัวนี้ไซส์ XL ค่ะ ไม่เล็กนะ เดี๋ยวจะนึกว่าหนูแบบเอามาทาบตัวเล็กนะคะ ตัวนี้ไซส์ XL เห็นไหม สวยมาก ได้ราคาน่ารักด้วย ราคาใหม่มาแล้วนะคะ 3,500 ซื้อ2ลด300 โอ้ยปลาล่ำปลาเหลือ
ไงยังไง
ทำไมป้ายห้อยเยอะจัง
ยังไง แต่ว่าน่ารัก
ป้ายห้อย
เอาใจแม่แม่สาวอวบที่ชอบใส่อะไรแบบตัวเดียวสบายๆไปเลยจ้ะ
เอา สบาย
ปลายห้อยเยอะนะแม่ดูดิ
ยังไงคะ
อาราม ยาว
ตัวนี้สม็
ป้ายเยอะห้อยโหด
อกนะคะ เป็นสม็อกนะคะ สม็อกอกนะ อกเล็กอกใหญ่ก็ใส่ไปขยายนะ แม่ให้นมใส่ได้เหมือนกัน คนท้องก็ชอบนะแบบนี้ลูกค้าสวยค่ะ เดินตัดกันไปตัดกันมาอย่างนี้ ใครเอาตัวรีวิวนะคะ ลูกค้าตัวรีวิว 3,300 นะคะ 3,300 ลูกค้าดูเอา ผ้าสะอาด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ได้เข้ามาปีหนึ่งแล้วมั้ง เกือบปีเอางี้ดีกว่า ใช้คำว่าเกือบปี นานแล้ว ไม่เข้ามานานแล้ว นานๆเขามาที
ดีนินไม่เห็นวะ
ใส่ทำงานได้ค่ะตัวนี้ ตัวนี้สะดุ้ง วิงวับ
พี่จุ่มไปไหนนี่
พี่จุ๋มจ๋า กับพี่อยู่คนหนึ่งอ่ะพี่อะไรนะ ที่แกชอบสั่งทีละสองอ่ะ
พี่กรกนก
เออ สะดุ้งค่ะ
แม่จ๋าดู น่ารักมากอ่ะ
น่ารักลูกค้า คือขายง่ายๆสบายๆบอกเลยพวกนี้เนาะ 3,500 ราคาน่ารักตัวรีวิว 3,300 บาทนะพี่นะ เดรสสาวอวบนะลูกค้า ชุดเดียวอ่ะ ชุดเดรสชุดเดียว ออกได้เลยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องโอ๊ยอันนี้ใส่คู่กับกางเกงอะไร
ไม่ต้องคิดให้วุ่นวาย
ใส่ไปเลยตัวเดียวจบ อันนี้แขนหนมชั้นนะคะ แขนหนมชั้น แขนเป็นชั้นค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าสามีจะรอนานนะจ๊ะแม่
เออมัวแต่เลือกชุดใช่ไหม
ใช่แล้วตัวเดียวจบไม่ต้องรอ
ตัวเดียวจบ
mix and match น่ารักค่ะ
ตัวนี้มีฟองนมให้ด้วยนะคะ มีเต้าให้ด้วยไม่ต้องใส่เพิ่ม
ฟอง มันต้องติดกระดุม
กำตะเข็บให้ด้วย อันนั้นเดรสเชิ้ตค่ะ
น่าร
เดรสเชิ้ตลายสักอตสไตล์มินิมอล
ก
น่าจะเป็นคลุม แต่ผ้าหาไม่เจอเป็นคลุมแบบเป็น คลุมโบฮีเมียนอ่ะ อันนี้ CK ค่ะ สกินยังแน่นอยู่เลย CK ค่ะ สะดุ้งค่ะ เอาเปิดงานแม่ๆให้หนึ่งนะคะ เดรสดำล้วนสะดุ้งใส่แล้วเย็น
เดี๋ยวแม่แม่น้อยใจ
เย็นใจเย็นใจ
แม่นี่ออกงานกันได้เลยจ้ะ
สวยนะเนี่ยงานตรงงานแต่งพี่ถูก
ช่วงนี้งานแต่งเขาก็กำลังมานะแม่นะ
ใช่เขากำลังแต่งกันช่วงนี้แหละ
โอ้ยอารังเวอร์
อ่ะลูกค้าพรุ่งนี้ลงของให้ใหม่ดีกว่า หมดโกดังนะลูกค้า สั่งกันวันนี้
วันนี้จัดแบบว่าโปร11 11หมดแล้วแม่
ลูกค้า โปร 11 11 ใครยังไม่ได้ลูกค้าไปกดเอาเด้อ ไม่จำกัดจำนวนด้วยนะ เล่นเอาโกดังโล่งไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงของให้ใหม่ดีกว่า
เพิ่งลงเมื่อวานวันนี้หมดแล้ว
เมื่อวานเราลงของเหรอ เออว่ะ ลงจนงงอ่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวลงให้ใหม่
ลง
วันเว้นวัน
วันเว้นวันเลยแม่
CK มาอีกแล้วลูกค้า CK ชีฟองค่ะ 3 ชั้น CK น่ารักมาก 3,500 นะลูกค้า ตัวรีวิว 3,300 บาทค่ะ ตัวนี้มีโปรซื้อ2ลด300 นะ ไปไวแล้วจ้า อันนี้เป็นผูกๆเอานะบอกแบบแซ่บๆ
เดรสสาวอวบ อวบแบบน่ารักน่ารัก
เอาเลยลูกค้าขายดี
นี่แม่จ๋า มาจ้ะ
จ้าลูกค้า แอดมินใส่ตาตัวอื่น ลูกค้าแม่เหมาทีเหมากันไปให้หมดเลย ทีเดียวหาย หมดเลยจ้าเอาเลย มียาวกับยาวมากอ่ะ เอาเธอใส่สิเธอคาด <laughs> โด
แม่จ๋า แม่จ๋า
มิดไปเลยจ้ะ สงสาร ลูกค้าตัวนี้ฉลุของตัวสวยมากหนูว่าน่าจะแพงนะตัวเนี้ยน้องเป็นลูกไม้ฉลุหมดเลยดูสิพี่ดูสิ แล้วแต่งด้วยหมุดแบบเนี้ยหมดเลยค่ะ แต่งด้วยหมุดแบบเนี้ย ดูดิน่ารักมาก ตัวนี้คืองานหนูมันเหมือนงาน handmade ที่แบบดูแพงนะคะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ดูแพงมากๆเธอเอาก่อนเลยฉลุเป็นฉลุทั้งตัวค่ะแล้วก็เป็นเม็ด bead อะ แล้วก็ซิปตัวอยู่ อุ้ยพี่ตัวนี้ขายแพงนะ เนาะ
อุ้ยงานแบบออกงานได้เลย
เนี่ยเห็นปะ มันเป็นเม็ด bead อย่างเงี้ย เหมือนงาน handmade อะค่ะทั้งตัวเลยแล้วเป็นฉลุทั้งตัวเลยตัวนี้ออกงานได้นะ ดูแพงเลยค่ะดูแบบว่าผู้ดีอะ ดูผู้ดี ผู้ดี ผู้ดีจ้ะ
คุณหมดแล้วเหรอ เนี่ยถ้ายาวมันก็ยาวอย่างเงี้ยแม่จ๋า
โอเค ยาวก็ปืดไปเลย ลินิน
น่ารักมาก
เดรสลินินค่ะสไตล์มินิมอลเนาะเดรสลินินเนาะ ต้องไปรีด
ประมาณ120ตัวบวกลบนะคะ
45 กิโลครับผม ตัวรีวิวส่งเลยนะวันนี้ใครเอานะคะแจ้งได้เลยนะคะส่งได้เลยนะคะวันนี้ออกกี่รอบคะพี่โต้ขา
สองค่ะ
2 รอบนะ
ตัวเท่าไหร่คะ
ขายส่งยกกระสอบค่ะลินินค่ะตัวนี้สีดำ ขายส่งยกกระสอบเลยนะพี่นะ รวมทุกผ้า อันนี้กระเป๋านะคะ ลินินอีกแล้ว กระสอบตัวรีวิว 3,300 บาท บวกมาต่อบวกเลขอยู่เนี่ยเบอร์จัดลินินอีกแล้วค่ะ เอ้า จับลินิน 3-4 ตัวติดเลยเนี่ย มันมาอีกแล้ว ลินินปักลูกค้าสไตล์มินิมอลน้องเป็นเนื้อลินินปักค่ะตัวนี้สวยมาก ถ้าใครสายลินินนะลูกค้าน่าจะชอบนะคะสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลน้องเป็นปักปักปักหมดเลยลินินสีแบบน้ำเงินคล้ำๆหน่อยสวยมากนะตัวเนี้ย ลูกค้าจะเห็นของเราไหมคะ ออกงานชุดราตรีค่ะ พวกนี้เขาไม่ค่อยใส่ซ้ำกันหรอกเพราะฉะนั้นเราจะสภาพดีนะคะ
โอ้ย ขายได้แบบ 500เลยจ้ะตัวนี้500อัพเลยจ้ะ
ออกงานได้ สะดุ้ง สะดุ้งข้อดีของสะดุ้งคือเย็นหนูเป็นคนชอบลายผ้าแบบเนี้ยสไตล์แบบโบฮีเมียนหน่อยพี่มันเย็นแล้วมันก็ ไม่ต้องรีดแล้วสีจัด เนาะตัวนี้ไซส์ L ค่ะ
สวยค่ะ
สวยค่ะสวยนะดูดิสวยจริง
มาเอาเร็วแม่
อุ้ยลินินอีกแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ตัวนี้เรยอนค่ะเรยอนป้ายห้อย
แม่บ้าน มาดูนะคะแม่มาลองบอกว่าเอาไปขายเนาะเป็นอาชีพเสริมได้เผลอๆกลายเป็นอาชีพหลักเลยจ้ะ
ปั้นมาแล้วหลายคนค่ะลูกค้า
ใช่
ปั้นมาแล้วหลายคนนะ
กำไรน้อยๆเดี๋ยวทำเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้เยอะเองนะจ๊ะ
อยู่ว่างๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยลองโพสต์ลองขายดูลองทำดูนะคะ
ว่างเกินไปเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้านะสมัยนี้มันไม่ได้นะแม่
ซึมเศร้าก็มาว่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะลูกไปโรงเรียนเหงาคิดถึงลูกไม่ได้จ้ะ
อันนี้คือชีวิตตัวเอง
ใช่แล้ว อันนี้คือชีวิตตัวเองจ้ะแม่ ถึงเอามาพูดได้
อันนี้คือชีวิตจริงมาตีแผ่นะลูกค้าลินินอีกแล้ว
ใช่แล้ว
นะแบบแม่บ้านเนอะเหงาๆลูกค้าอยู่ลูกไปโรงเรียนอย่างที่เขาว่าเราไม่รู้จะทำอะไรดี
ใช่แม่
ลองโพสต์ขายเล่นๆลองขายเล่นๆดูค่ะ
บ้านดำแบตแดงแล้วนะคะ
บ้านดำแบตแดง แบตแดงอะไรทุกวันเดี๋ยวลูกค้าคิดว่าโม้เนี่ยแบตแดงจริง นี่หรอเพิ่งชาร์จนะ แบตแดงเหรอ แบตหมดเร็วจัง
จะบอกว่าน่าจะตัดแหละ
ตัดยัง
เหลือ1%
ถามจริง
ใช่เหรอมันขึ้นโชว์1%
1% จริงว่าพี่ตรง เอาเดททำงานบ้านดำขาบ้านดำตัดดูบ้านฟ้าต่อนะแม่นะ จะหมดแล้วไม่รู้ตัวเลย อ้าวเดททำงานสวยมากลูกค้าป้ายห้อยนะคะโสภาเร่งให้พี่หน่อยเร็วๆเข้าลินินอีกแล้วกู ลินินหลายตัวจังเลยกระสอบนี้ เดทลินินอีกแล้วลูกค้ามันจะดูแบบสไตล์แบบเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะเดทลินินนะหนูไปไวนิดนึงเนาะกลัวมันดับนะคะ เวลามีสายเข้ากระตุกนิดนึงขออนุญาตตัดสายทิ้งนะ
น่ารักมากค่ะ
สวยนะลูกค้าน้องเป็นเดรสสาวอวบนะคะอันนี้ทรงเดรสเชิ้ตค่ะ เดรสสาวอวบค่ะลูกค้าคนอ้วนใส่ได้คนท้องใส่ได้ค่ะ ราคาน่ารักตัวรีวิว 3,300 บาทกระสอบใหม่ 3,500 ซื้อ2ลด500วันนี้มีโปรโมชั่นหน้าเพจลูกค้ากดรับสิทธิ์หน้าเพจได้เลยนะคะรีบหน่อยนะรับสิทธิ์หน้าเพจรีบหน่อยพี่ต้องขอเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ บ้านดำดับปุ๊บต่อบ้านฟ้านะพี่นะเพราะว่ามันแบตจะหมดแล้วเด้อ อันไหนคออ่ะ โอ้ยไหนคอไม่รู้หา
ไม่ใช่เลย มันล็อกหน้าจอ ของผม
ทำไมอะ
เป็นเพลง
standby เหรอ
ยาวเยอะอยู่นะแม่
โต้งพี่ต้องเปลี่ยนอันนี้ให้น้องหน่อย
ยาวเยอะ
นี่ออกงานได้เหมือนกัน
ยอดไหลอีกน่าจะ3 รอบนะวันนี้
โอ้ยโอ้โห
3รอบไปแม่จ้า
คุณต้องใส่ได้ไหมคุณต้องเยอะนะ
ก็ใส่แค่ตัวเดียวข้างบนไง
ใส่กระดุมเม็ดเดียวเลยลูกค้าเห็นทรงเขา
นี่แม่
มันว่าจะใส่หุ่น
เวลายาวก็ยาวไปแบบเนี้ยลูกค้า
ไม่ได้ใส่หูดไหมแบบแขวน
ยาวเกิน
เห็นแล้วตกใจเลย
เอาออกงานอีกวันเนี้ยลูกค้าชีฟองค่ะ สีขาว ไว ไปไวหน่อยนะ
เธอเข้าซีต่อได้ต่อได้ไงเธอยังไม่บอก เรื่องนั้นนะ
ว่า
จำรหัสได้หรอ
ไอทีนเปิดให้
รหัสอ้าวมันส่งไม่ถูกบอก
ไม่ใช่มันให้โหลดอะไรเป็นโตอะไร
มันใช้นิ้วสแกน
ถ้าไม่มีนิ้ว
ปรับหน้าสแกนได้เลย
ถ้าไม่มีนิ้วไม่มีนี่ไงได้จำรหัสไม่ได้ไงไม่รู้รหัสจริงๆ
ปรับมือทีไง
ผ้าไหมค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าไหมจ้ะ เนื้อผ้าไหมออกงานบ้านดำดับไปยังวะนะ เนื้อผ้าไหมออกงานได้ลูกค้าค่ะ อุ้ยลูกค้าใครขายผ้าไหมแม่นี่ ผ้าไหมน้องเขียวว้าวลูกค้าใหม่ ใหม่เด้อ
ยังเด้อ
ผ้าไหมนี่ลูกค้าขายได้ราคานะผ้าไหมนะ
แพง
ออกงานได้ อ้าวทำงานจ้ะลูกค้ามีซับให้ด้วยแนวสปอร์ต เร่งมืออุดป้ายมี2แผ่นนะลูกค้าหน้าหลังนะคะ ไปไวละ ไปเอาบอกนะคะพี่จ๋า เดรสสาวอวบเรามีหลายป้ายหลายราคานะคะอยากได้เรทราคาไหนแจ้งได้เลยนะคะราคาจับต้องได้
ใช่ค่ะ
จำนวนพอๆกันค่ะพี่ขา45 กิโลเหมือนกันเลยนะคะจำนวนพอๆกัน
แต่ละป้ายต่างกันที่ป้ายบริษัทนะแม่นะ
มันมาคนละราคาก็ขายคนละราคาเจ้า
งาน งานก็จะออกไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก
อาเด
โอ้โหส้มจี๊ดอันนี้คล้องคอค่ะลูกค้า
อุ้ยสวย
คล้องคอแบบนี้นะคล้องคอแบบนี้นะ เออสวยจ้ะ คล้องคอแบบนี้ค่ะเปิด
อาเด อาเดครับ
ป้ายขอป้ายที่พื้นให้ลูกค้า
อาเด
อเดค่ะของอเด อ่ะป้าย Superman ค่ะพี่คะ มี2ป้ายนะใครรับตัวรีวิว 3,300 บาทค่ะเอ้าเปลี่ยนลินินให้ข้าวแล้วเหรอ ไหมพรมแขนสั้นที่คุณมีค่ะ ล็อตที่เพิ่งเข้ามาวันไม่กี่วันนี้เองสำหรับญี่ปุ่นนะคะ ป้าย Superman นะลูกค้าตัวรีวิว 3,300 บาทนะ พี่อ้อลองขายไหมตัวนี้หนูชอบตัวนี้จังเลยตัวนี้ลินินแล้วก็น้องปักด้วย
อันนี้ตัวไอ้ดอกไม้นี่เปรี้ยวๆอ่ะ
ดอกไม้อะไร ดอกไม้อะไรเปรี้ยวๆกระเจี๊ยบเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แต่
สวยนะ
คุ้นๆมากเปรี้ยวๆกินดอกมันไปเปรี้ยวๆ
อ่ะโอเคใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
จุง